เมื่อท่านได้เล่าถึงภัยพิบัติต่างๆท่านได้เล่าต่อไปว่าท่านได้เอ่ยถามเทวดาผู้มาแจ้งข่าวท่านในกรรมฐานภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจะสามารถแก้ไขหรือบรรเทาได้อย่างไร เทวดาตอบว่าไม่สามารถจะระงับภัยพิบัติดังกล่าวได้แต่สามารถบรรเทาให้เบาบางลงไปได้ตามแต่การปฏิบัติดีปฏิบัติชั่วของชาวโลกทั้งหมด เพราะว่าสาเหตุของภัยพิบัตินั้นเกิดจากความชั่วร้ายต่างๆที่สะสมมาในจักรวาลนี้นับหมื่นหมื่นปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการทำชั่วบนโลกมนุษย์ ทุกครั้งที่การทำชั่วเกิดขึ้นคือผิดศีลธรรมขั้นพื้นฐานหรือศีลห้าจะต้องมีผู้เดือดร้อนหรือเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองเช่น 1. ปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์หรือมนุษย์วิญญาณของสัตว์หรือมนุษย์นั้นย่อมอาฆาตพยาบาทจองเวรและเกิดเป็นพลังงานแห่งความชั่วร้ายขึ้น 2. อทินนาทานคือการลักทรัพย์เจ้าของทรัพย์ย่อมเสียหายและมีจิตผูกพยาบาทเช่นกัน 3. กาเมสุมิจฉาจาระคือการประพฤติผิดทางเพศผู้เป็นบิดามารดาหรือสามีภรรยาย่อมโกรธแค้นที่ผู้ที่รักถูกล่วงเกินหรือถูกแย่งสิทธิ์ 4. มุสาวาทาคือการกล่าวปดมดเท็จพรุสวาทหยาบคายเพ้อเจ้อใส่ร้ายป้ายสีผู้ที่ถูกกระทำย่อมได้รับความเสียหายและมีจิตผูกพยาบาทอาฆาต ดังนั้นจะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีการรังแกกันหรือล่วงเกินกันถ้าหากเจ้าทุกข์ยังไม่อโหสิกรรมให้หรือยังไม่ให้อภัยแก่ผู้ล่วงเกินแล้วเจ้าทุกข์จะกลายเป็นเจ้าหนี้หรือเจ้ากรรมนายเวรคอยตามทวงหนี้แก่ผู้ล่วงเกินไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะสำเร็จ และยังมีพลังงานอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นความอาฆาตพยาบาทหรือพลังงานความชั่วร้ายที่ล่องลอยไปสะสมกันในจักรวาลซึ่งเมื่อสะสมกันมาเป็นเวลานานๆหลายหมื่นหลายแสนปีจึงกลายเป็นดาวสีดำขนาดใหญ่มีพลังงานความชั่วร้ายที่มีเป้าหมายเพื่อทำลายสุริยะจักรวาล ภาคใต้โดยเฉพาะทางตอนล่างจะพบกับพายุน้ำท่วมแผ่นดินไหวและคลื่นขนาดยักษ์พัดเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างจะสูญสิ้นไปหมดแผ่นดินจะหายไปเหลือเพียงเกาะเพียงไม่กี่แห่งคนที่อาศัยอยู่เสียชีวิตเกือบหมด ภาคกลางจะพบกับพายุฝนอย่างหนักแผ่นดินไหวแผ่นดินแยกกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงจะจมลงไปหมดเนื่องจากแผ่นดินไหวและทรุดตัวลงกลายเป็นทะเล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะพบภัยพิบัติน้อยกว่าภาคอื่นๆเพราะว่าภาคนี้ประสบเคราะห์กรรมอยู่เสมอเป็นการใช้หนี้กรรมอยู่เป็นประจำแล้วโดยภาคนี้จะพบลมพายุและแผ่นดินไหวบ้างเล็กน้อย จังหวัดที่ปลอดภัยก็จะมีอุดรธานีขอนแก่นและชัยภูมิ แต่ปัญหาสำหรับภาคนี้ก็คือผู้คนที่รอดตายจะต้องพบกับโรคระบาดและอดอยากเพราะพืชพันธุ์ธัญญาหารถูกภัยธรรมชาติทำลายหมด ภาคเหนือจะพบภัยธรรมชาติก็คือแผ่นดินไหวและแผ่นดินแยกมีไฟพุ่งขึ้นมาจากใต้พิภพมีผู้คนล้มตายจำนวนมากเช่นเดียวกับภาคใต้และภาคกลางพื้นที่ริมทะเลจะถูกน้ำท่วมเข้ามา สรุปว่าหลังจากเกิดภัยพิบัติแล้วประเทศไทยจะต้องทำแผนที่ใหม่เพราะดินแดนบางส่วนจะจมลงใต้ทะเล สำหรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆทั่วโลกเป็นดังนี้ ประเทศที่เป็นเกาะเช่นญี่ปุ่นฮ่องกงสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ไต้หวันจะจมหายไปเกือบหมด ประเทศที่เคยเป็นผู้ก่อสร้างสงครามในสมัยสงครามโลกครั้งที่1หรือครั้งที่2ก็จะต้องใช้หนี้กรรมที่ตามมาเนื่องด้วยแรงคำสาปแช่งของผู้ได้รับเคราะห์จากสงครามทั้งสองทำให้ประเทศเหล่านั้นประสบภัยพิบัติที่เกิดจากแรงอาฆาตจนพังพินาศไปหมด ประเทศที่เคยล่าอาณานิคมประเทศที่เคยค้าทาสและใช้แรงงานทาสมาก่อนจะต้องประสบกับภัยพิบัติจากคำสาปแช่งของผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานในอดีตและกลุ่มประเทศที่เคยล่าอาณานิคมมาก่อนจะหันมาทำสงครามกันเอง อันที่จริงภัยพิบัติอันเนื่องมาจากแรงบาปกรรมและแรงสาปแช่งเริ่มมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 แล้วแต่ที่เกิดน้อยทำให้สังเกตเห็นไม่ชัดเนื่องจากผู้มีฤทธิ์ใช้ฤทธิ์ต้านแรงคำสาปแช่งเหล่านั้นไว้ แต่ในช่วงปีหลังๆผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายจะเริ่มอ่อนแอลงและต้านแรงคำสาปแช่งไว้ไม่อยู่ หลังจากนั้นภัยพิบัติจะเริ่มเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆและจะทวีความรุนแรงในที่สุดภายหลังจากการเกิดภัยพิบัติอันเนื่องมาจากแรงอาฆาตพยาบาทและสาปแช่งของเหล่ามนุษย์โลกที่ต้องทนทุกข์ทรมานเนื่องจากถูกเอารัดเอาเปรียบและข่มเหงประชากรทั่วโลกจะมีชีวิตรอดเหลือเพียงไม่เกิน100ล้านคนจากปัจจุบันที่มีประชากรทั้งโลกมากกว่า 5,000 ล้านคน คนที่รอดชีวิตภายหลังเหตุการณ์ครั้งนี้จำแนกได้เป็น3ประเภทคือ 1. พวกที่รอดชีวิตแต่สูญเสียสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากมีจิตใจและสติที่ไม่เข้มแข็งพอไม่ได้ฝึกเจริญกรรมฐานมาก่อนไม่สามารถทนเห็นสภาพเหตุการณ์ต่างๆได้เช่นคนตายจำนวนมากแผ่นดินไหวแผ่นดินแยก 2. พวกที่รอดชีวิตแต่สูญเสียสติสัมปชัญญะไปชั่วขณะหรือบางส่วนที่เรียกว่ากึ่งดีกึ่งบ้า พวกนี้ได้แก่ผู้ที่ฝึกหัดกรรมฐานมาบ้างจนมีพื้นฐานพอสมควรแต่ยังไม่แข็งแกร่งพอ 3. พวกที่รอดชีวิตและมีสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ซึ่งจะมีจำนวนน้อยมากได้แก่ผู้ที่เจริญกรรมฐานมานานหลายปีจนมีจิตใจเข้มแข็งมองเห็นการเกิดแก่เจ็บและตายเป็นธรรมดาของมนุษย์โลกหรืออาจกล่าวว่าได้แก่ผู้ที่เคยเจริญมรณานุสติมาเป็นประจำแล้วจนไม่กลัวความตายและมองเห็นความตายเป็นเรื่องธรรมดานั่นเอง ภายหลังภัยพิบัติใหญ่ครั้งนี้มนุษย์โลกที่รอดชีวิตมาได้ยังต้องประสบกับภัยโรคระบาดตายไปอีกไม่น้อย หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผ่านพ้นไปแล้วโลกมนุษย์คงเหลือแต่ผู้มีศีลธรรมคนชั่วทั้งหลายจะเสียชีวิตไปหมดหรือกลายเป็นคนบ้าสูญเสียสติสัมปชัญญะเพชรนิลจินดาและทรัพย์สมบัติทั้งหลายจะผุดขึ้นมาเกลื่อนพื้นโลกพันไม้แปลกๆจะออกดอกออกผลเต็มไปหมดอาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์มากแต่ใช้เวลาอีกหลายร้อยปี โลกมนุษย์จะค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งภายหลังจากที่ถาวรวัตถุทั้งหลายถูกทำลายลงไปหมด ทัศนคติและค่านิยมของคนในยุคนี้จะตรงกันข้ามกับในยุคก่อนเกิดภัยพิบัติคือมีความเจริญทางจิตใจและมีคุณธรรมสูงขึ้นแต่ความเจริญทางวัตถุจะมีน้อยมากเพราะจะต้องก่อสร้างกันใหม่หมดเพชรนิลจินดาทั้งหลายที่กองเกลื่อนพื้นดินจะไม่มีค่าอาหารการกินจะมีค่ามากกว่า ประเทศไทยซึ่งมีคนรอดชีวิตมากกว่าประเทศอื่นๆจะค่อยๆเจริญขึ้นจนภาษาไทยจะกลายเป็นภาษาหลักของโลกในที่สุด เนื่องจากคนในประเทศอื่นๆถึงแม้ว่าจะรอดชีวิตก็จะมีสติวิปลาสไปหมดและการเจริญกรรมฐานนั้นก็มีปฏิบัติกันเฉพาะในเมืองพุทธเท่านั้นเป็นส่วนมากเมืองนอกก็มีแต่น้อยและจิตสมาธิไม่สูงเหมือนคนไทย ชาวไทยผู้มีศีลธรรมซึ่งเหลือรอดจากภัยพิบัตินี้จะได้ทำบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้และหลังจากนี้ไปอีก300ปีถึง400ปีวิชาการสิ่งก่อสร้างจะเกิดขึ้นอีกครั้งควบคู่กับจิตใจของมนุษย์โลกซึ่งเจริญเข้าสู่ยุคศิวิไลคือมีชีวิตงดงาม ผู้ที่จะไปเกิดในยุคนี้ได้จะต้องเป็นผู้มีศีลธรรมรู้จักทำบุญทำทานมากพอสมควร